สวัสดี FC หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนพระใหม่กันทุกท่านนะครับ วันนี้หมื่นพุทธาพระแท้จะพา FC ทุกท่าน ไปชมเหรียญรุ่นแรกนะฮะเหรียญรุ่นแรกเลย จะต้องบอกว่าเป็นเหรียญหน้ายักษ์รุ่นแรกเลยดีกว่า ของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ฮะเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าความสวยงามยืนหนึ่งเลยนะฮะคัดแต่พระสวยออกมาแท้ๆนะสำหรับรุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้คือรุ่นนี่นะฮะเหรียญหน้ายักษ์รุ่นแรกบารมีสุทธสีโรฮะโอ้โหถ้าเห็นองค์พระข้างในจะร้องว้าวกว่านี้นะเพราะว่าสวยจริงๆนะไม่มี stand-in แน่นอนนะสวยจริงสวยจังฮะสำหรับรุ่นนี้นะมาดูกันตั้งแต่ภายนอกนะจนถึงเหรียญข้างในนะแล้วก็วันนี้นะมีทั้งตัวแถมยกลังตัวแจกในพิธีนะแล้วก็เหรียญลุ้นเนื้อนะมาให้พี่ๆได้รับชมกันแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างลุ้นเนื้อแค่นะฮะ150 ลังเท่านั้นนะ150 ลังถือว่าน้อยมากๆนะน้อยมากๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ฮะก็ครบ6รอบหลวงพ่อทองด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะก็พระที่สร้างนะฮะพระที่สร้างเนี่ยจำนวนไม่เยอะนะส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นเนื้อนะแล้วก็พระที่จองเนี่ยจะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ยสร้างแค่9องค์สร้างแค่9องค์เท่านั้นนะแล้วก็มีเนื้อเงินพ่นทรายอีก29องค์โอ้โหถือว่าน้อยมากนะรุ่นนี้จะสร้างแล้วก็ปลุกเสกพร้อมๆกับเขี้ยวเสือแล้วก็เสือแกะนะฮะ แกะมาจากเขาควายเผือกนะเขาควายเผือกนะ เขี้ยวเสือเนี่ยสร้างอยู่500นะเขี้ยวเสือสร้าง500ส่วนเสือแกะเนี่ยสร้างอยู่ 1,000 องค์นะ1,000ต้องบอกว่าเป็น 1,000 องค์ดีกว่านะฮะสำหรับเสือและก็เขี้ยวเสือนะถือว่าหายากนะส่วน พระที่ลุ้นเนื้อก็150ลังนะแล้วก็มีอีก 1,500 องค์นะที่เป็นพระแจกในพิธีนะฮะแบบเนี้ยจะมี 1,500 องค์ฮะมีทั้งหมด3เนื้อนะทองแดงลมดำนะฮะ ทองทิพย์ แล้วก็เนื้อสตะนะฮะมีอยู่3เนื้อมีอยู่3เนื้อเนื้อละ500นะรวมเป็น 1,500 แล้วก็ตัวแถมยกลังนะตัวแถมยกลังอีก150 องค์นะ150 องค์เท่ากับจำนวนลังนะฮะ150 ลังก็150 องค์ มาชมกันก่อนเลยดีกว่านะสำหรับเหรียญ หน้ายักษ์รุ่นแรกหลวง พ่อทอง สุทธสีโรนะแห่งวัดบ้านไร่นะมาเริ่มกันตั้งแต่ภายนอกก่อนเลยนะนี่นะ เริ่มตั้งแต่ภายนอกกล่องนะกล่องจะเป็นสีต้องบอกว่าเป็นสีแดงเลือดหมูนะฮะเป็นสีแดงเลือดหมูดีกว่านะเพราะว่า สีจะค่อนข้างเข้มนะสีจะค่อนข้างเข้มนะสกรีนด้วยสีทองเหมือนเดิม นะสกรีนด้วยสีทองเหมือนเดิมนะ เหรียญหน้ายักษ์รุ่นแรกบารมีสุทธสีโรนะฮะแล้วก็มีรูปแบบเหรียญนะรูปแบบเหรียญแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหลวงพ่อทองสุทธสีโรวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปีพ.ศ. 2564ฮะนี่มีแค่นี้นะมีแค่นี้ข้างหลังก็เรียบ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 แล้วก็มี สกรีนนะสกรีนเป็นสกรีนใสนะฮะสกรีนด้วยสีเหลืองนะมีอักขระยันต์อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นี่ นะ ก็เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยนะแกะกันเลยส่วนตัวแถมยกลังก็ใส่ในกล่องกำมะหยี่สีแดงนะส่วนตัว แจกในพิธีนะแจกในพิธีรูปแบบเหมือนกันหมดนะแค่กล่องเป็นสีส้มนะกล่องเป็นสีส้มฝาใส สกรีนเหมือนกันซีลก็เหมือนกันนะเราเริ่มต้นกันตั้งแต่องค์แรกกันเลยดีกว่านะองค์แรก เนี่ยมาลุ้นกันเลยนะใครที่สนใจนะสามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะทั้ง ทางเพจ Facebook นะหรือทาง LINE นะหรือทางเบอร์โทรศัพท์ยินดีบริการพี่ๆทุกช่องทางฮะเดี๋ยวผม ทิ้ง เบอร์โทรทิ้ง LINE ID นะฮะแล้วก็เพจ Facebook ไว้ให้นะฮะเราไลฟ์ทุกวันนะฮะทางเพจของผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มนะฮะเป็นต้นไป พระใหม่จะเข้า เพจก่อนนะฮะพระใหม่จะเข้าเพจก่อนเนี่ยพอเสร็จจากเพจผมก็จะมาอัดวิดีโอนะอัดวิดีโอแล้วก็ลงทาง YouTube อีกทีนะนั่นหมายถึงว่าทางฝั่ง YouTube จะเห็นพระช้ากว่าทางเพจ Facebook นิดหน่อยนะนิดหน่อยนะเอาละฮะมาลุ้นกันเลยขออนุญาตซูมกันอีกนิด เพราะว่าสวยจริงนะฮะสวยจริงมาองค์นี้โอ้โหเห็นขอบก็สวยแล้วฮะเห็นขอบก็สวยแล้วนะนี่คือ โอ้โหซาตินแน่นอนเห็นขอบแบบนี้ป๊าดเอาแล้วเอาแล้วลายพิเศษอีกต่างหากตัวพิเศษแน่นอนฮะมาแล้วฮะมาแล้วมาแล้วเป็นลายเสือดาวฮะโอ้โหเนื้อทองแดงนะฮะเนื้อทองแดงซาติน ลายเสือดาวฮะนี่ ซูมกันให้เห็นชัดๆแบบนี้นะฮะพระสวยขนาดนี้พี่ ไม่มีไม่ได้นะฮะดูฮะ ล้อมรอบด้วยอักขระยันต์ทั้งหมดนะฮะที่อยู่ขอบข้างนะขอบข้างข้างหน้ามีแค่นี้นะฮะมีแค่นี้ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเลยเขาจะบอกด้านหลังนะฮะจะบอกด้านหลังมีแต่อักขระยันต์4ทิศนะ4ทิศ แล้วก็โอ้โหดูหน้า หลวงพ่อนะฮะรูปเหมือนของหลวงพ่อเหมือนจริงๆฮะสำหรับรุ่นนี้เหมือน มากยันแววตานะฮะเหมือนยันแววตาดูฮะรอยยิ้มอิ่มเอิบเป็นอย่างยิ่งนะฮะรอยยิ้มนี้ ยิ้มนิดนิดมีเสน่ห์เหลือเกินนะฮะแล้วก็มาดูด้านหลังบ้างนะฮะ โอ้โหนี่ ที่สุดของที่สุดฮะ ด้านหลังประกอบไปด้วยอะไรนะฮะจะมีข้างบนคำว่าหลวงพ่อทองนะฮะสุทธสีโรนะฮะแล้วก็มีพระปิดตารวมถึงอักขระยันต์นะฮะอักขระยันต์ด้านบนนะแล้วก็มีรูปบัวนะรูปบัวอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ด้านล่างนะฮะครบรอบ72ปีนะหมายถึง6รอบด้วยนะฮะ6รอบหลวงพ่อทองด้วยนะวัดบ้านไร่นะนครราชสีมาแค่นี้ฮะเนี่ยที่เหลือเป็นอักขระยันต์ทั้งหมดนะอักขระยันต์ทั้งหมดนะเลขโค้ดนะเลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้ฮะ381ตรงนี้แล้วทุกองค์จะมีโค้ดทอทหารแบบนี้นะฮะมีโค้ดทอทหารแบบนี้บางองค์จะมี2โค้ด3โค้ดนะนี่คือ2โค้ดฮะทอทหาร1โค้ดแล้วก็โค้ดตัวเลข1โค้ด บางเนื้อจะมีบอกโค้ดอื่นด้วยนะเช่นเนื้อเงินนะจะมีทอทหารจะมีงองูนะโค้ดเนื้อเงินนะหรือไม่ก็เป็นตัวแจกในพิธีจะมีโค้ดเพิ่มมาอีกนะมีโค้ดแจกอีกนะหลายหลายแบบนี่คือองค์แรกฮะนี่คือองค์แรกสวยขนาดนี้พี่จ๋าไม่มีไม่ได้เสียดายแย่นะใครไม่มีนะฮะถือว่า พลาดแล้วล่ะ <laughs> ถือว่าพลาดแล้วนะองค์แรกนะมาแกะกันองค์ที่สองต่อนะมาแกะกันองค์ที่สองต่อ ไม่มีเนื้อล้วนนะผมบอกอีกทีไม่มีเนื้อล้วนนะมีงาน พรีเมียมทั้งหลายนะ การันตีเนื้อเงินให้3องค์นะเนื้อเงิน3องค์นวะอีกนะนวะเนี่ย อีก3องค์นะนวะหน้ากากเงินแท้เนี่ย2องค์นวะหน้ากาก เงิน ขอบเงินนะ2องค์แล้วก็นวะหน้ากากเงินธรรมดาเนี่ย1องค์นะแล้วก็มี 3K นะโอ้โห 3K ก็สวยนะแบ็คโรเดียมอีกโอ้โหเยอะแยะมากนะ มาฮะองค์ที่สองขอลุ้นกันเลยนะขอลุ้นกันเลยว่าองค์ที่สองเป็นอุ้ยมาแล้วฮะมาแล้ว โอ้แม่เจ้า มาแล้วฮะ1ใน2องค์ฮะ ขอกดหน่อยขอกดหน่อย ปาดนวะมาอีกหนึ่งรายการนะนวะมาอีกหนึ่งรายการนะนี่ของดีหายากเลยนะฮะของดีหายากหน้าเป็นเงินแท้นะฮะทั้งเป็นประกบ3ชิ้นดีกว่าต้องบอกว่าเป็นประกบ3ชิ้นนะฮะขออนุญาตซูมกันอีกนิดนึงนะนี่ขอบข้าง1ชิ้นนะฮะขอบข้างเนี่ยจะแยกกับตรงกลางนะจะแยกกับตรงกลางตรงกลางนี่1ชิ้นขอบข้าง1ชิ้นแล้วก็ตัวเหรียญอีก1ชิ้นนะตัวเหรียญเนี่ยเป็นเนื้อนวะนะตัวเหรียญเป็นเนื้อนวะ หน้ากากข้างหน้านะหน้ากากข้างหน้าเนี่ยเป็นเนื้อเงินแท้นะเป็นเนื้อเงินแท้ทั้งนั้นนะนี่217ฮะเลขโค้ด โค้ดทอนะฮะมาย่อมาจากหลวงพ่อทองนะฮะ โอ้โห งดงามที่สุดอะเด่นมากๆพี่เด่นมากๆโอ้โหนี่ฮะเนื้อ นวะหน้ากากเงินแท้นี่ต่อไปนะองค์ต่อไปโอ้โหนี่ผมก็ ไม่คิดว่าจะแกะได้เองนะเนี่ยรับซื้อเขา ซื้อเข้ามาแล้วหนึ่งองค์นะนวะหน้ากากเงินโอ้โหถือว่าโชคดีมาก ในมือมี2องค์เลยนะ รอบต่อไปฮะองค์ต่อไปนะ โอ้โหมาละมาละลายพิเศษอีกเช่นเดิม ที่สุดฮะ ลายเด่นมากลายเด่นมากๆนะฮะนี่คือเนื้อทองทิพย์ฮะเนื้อทองทิพย์ลงยาลายพรางฮะ โอ้โหลายพรางเขียวลายพรางเขียวสวยงามมากเนื้อทองทิพย์ซาตินนะโอ้โหดูรอยยิ้มละไมมากนะฮะ รอยยิ้มสวยมากอ่ะเนี่ยหมายเลขโค้ด2หลักนะ60นะโค้ดทอทหารข้างหลังซาตินแบบนี้นะโอ้โหงดงามเหลือเกินฮะงดงามเหลือเกิน นี่ แล้วก็มีองค์ที่แกะแล้วนะแกะแล้ว มาดูลุ้นกันโอ้โหนี่ฮะอย่างที่ผมบอกนะองค์นี้ผมรับซื้อในไลฟ์สดผมมานะฮะผมรับซื้อลูกค้ามานะอยากได้ก็รับซื้อมาหมายความว่าตอนนี้ผมมี2องค์แล้วนะผมมีนวะหน้ากากเงินแท้เนี่ยถึง2องค์ของดีหายากฮะหายากกว่าเนื้อเงินด้วยซ้ำนะหายากเนื้อเงินมีในรัง3องค์นะแต่นวะมีในรังแค่2องค์นะ องค์สุดท้ายนะฮะองค์สุดท้ายมาเป็นโอ้โหองค์นี้สวยมากฮะนี่แค่ลงยา3สียังสวยขนาดนี้ฮะพี่ๆเอาไปลุ้นกันอีกเยอะแยะมากมายฮะนี่ โอ้โหดูรอยเหี่ยวย่นนะฮะดูแววตานะดูรอยยิ้มนะเส้นสายดูฮะที่คงที่คอนะ สวยจริงๆนะใครพลาดรุ่นนี้บอกเลยว่า เสียดายแย่นะที่ตัววัวก็มีลายอักขระยันต์นะอักขระยันต์ที่ติดกับตัววัวอีกนะนี่เป็นทั้งปีเกิดหลวงพ่อนะเป็นทั้ง ปีนักษัตรนะ แล้วก็วัวนะนี่คือวัวธนูด้วยนะเป็นทั้งวัวธนูด้วย กันคุณกันของได้หมดเลยฮะ นี่เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยสำหรับ5องค์นะฮะ5องค์ที่ให้พี่ๆได้รับชมนะโอ้โหงานซาตินบอกเลยว่าเยอะมากงานซาตินนี่ 70% ในลังเนี่ยเป็นงานซาตินเกือบทั้งหมด มาเรามาดู องค์แถมยกลังกันก่อน โชว์เนื้อเงินก่อนโชว์เนื้อเงินก่อนนี่คือตัวแถมยกลังนะแกะหมดละผม นี่นะ ดูว่า ยกลังราคาเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับรุ่นนี้พระสวยจริงนะฮะพระสวยจริงราคาเริ่มดีดวิ่งไปเรื่อยๆนะมาแล้วมาแล้วเป็นโอ้โหนี่ฮะโอ้โหกล่องหรูมากกล่องหรูมากๆฮะเหรียญ สกรีนเหมือนกับหน้ากล่องนะฮะแต่ว่าอยู่ข้างในแค่นั้นเอง นี่ มาดูกันนะฮะนี่คือเหรียญเนื้อเงินฮะเนื้อเงิน 2K เนื้อเงินแท้แล้วก็ข้างหน้าอาบทองแท้ฮะอาบทองแท้ฮะ ไม่ใช่ 2K นะฮะไม่ใช่ 2K นะ 2K ไม่มีนะฮะ เป็นเนื้อเงินแท้แท้ฮะ เนื้อเงินพ่นทรายชุบหน้าและก็ขอบทองคำฮะ เด่นมากเด่นมากๆหมายเลขโค้ดนะ112ฮะ112นะฮะผมบอกแล้วว่ามีโค้ดอยู่2โค้ดนะนี่ไอ้มีโค้ด3โค้ดนะทอทหารงองูนะทอทหารย่อมาจากหลวงพ่อทองนะงองูคือเนื้อเงินนะเลขโค้ดมีตำแหน่งเดิมนะตำแหน่งเดิม อุ้ยสวยงามมากนะนี่คือเนื้อเงินนะเนื้อเงินหน้า ถึงแม้จะไม่ใช่หน้ากากทองคำแต่หน้าเนี่ยทองแท้นะชุบทองแท้นะ โอ้โหงดงามฮะ นี่ยิ่งถ้าเป็นแบบพ่นทรายด้วยนะเห็นด้านๆแบบนี้นะ โอ้โหเหลี่ยมกรอบทองจะเด่นขนาดไหนฮะ นี่เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะฮะมาถึงองค์สุดท้ายฮะมาถึงองค์สุดท้ายเนี่ยเป็นตัวแจกในพิธีนะฮะเราจะได้เป็นเนื้อไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะ1 ใน 3เนื้อนะฮะ1 ใน 3เนื้อ เขาจะมีทั้งหมดเนื้อละ500องค์นะเนื้อละ500องค์มาลุ้นกันฮะได้ลุ้นด้วยนะเนี่ย ได้ลุ้นด้วยนะฮะเนื้อละ500องค์โอ้โหเนื้อทองทิพย์ฮะเนื้อทองทิพย์ลงยาอีกต่างหากฮะนี่ขนาดตัวแจกในพิธียังสวยขนาดนี้ฮะ งดงามแท้ๆ โอ้โห นี่ นะฮะอย่างที่ผมบอกมีโค้ด โอ้ยอันนี้4โค้ดเลยนะถือว่าโค้ดเยอะนะทอทหารนะโค้ดหลวงพ่อทองตัวเลขนะโค้ดตัวเลข144นะฮะ144โค้ดแจกอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีอีก1โค้ด เป็นตัวภาษาจีนคำว่ากิมฮะนี่อยู่ตรงนี้นะ1 2 3 4 4โค้ดไปเลยฮะให้มาเยอะมาก4โค้ด เป็นทองทิพย์นะไม่ซาตินนะฮะไม่ซาตินนะทองทิพย์ลงยาดำ โอ้ยทั้งข้างนอกข้างในฮะสวยงามมากๆลงยาจีวรด้วยนี่คืออีกเนื้อหนึ่งที่ สร้างน้อยแหละ มีแค่500องค์สร้างน้อยมากนะสร้างน้อยมากๆสำหรับรายการนี้นะสร้างเยอะสุดก็แค่600องค์นะพี่เอาง่ายๆสร้างเยอะสุด600องค์นะสร้างน้อยสุดก็19องค์นะฮะเนื้อเงินหน้าทองคำนะได้ลุ้นด้วยนะเนื้อเงินหน้าทองคำเนี่ยได้ลุ้นด้วยนะ ในลังเลยนะฮะก็แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ลังไหนเพราะมันมีแค่19ลังนะที่จะได้เนื้อเงินหน้าทองคำฮะ นี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะฝากพี่ๆไว้เลยนะเพราะความสวย10เนี่ยผมให้11เลยสำหรับรุ่นนี้นะ10ให้11นะ รุ่นบารมีสุทธสีโลหน้ายักษ์รุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ฮะใครสนใจ ทักทายกันเข้ามานะเพราะว่าของเริ่มเหลือน้อยมากๆแล้วนะไม่มีถือว่าผิด <laughs> สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ ไลค์ของพี่ Subscribe ของพี่มีความหมายสำหรับเรานะเพื่อที่เราจะได้พัฒนานะหาพระที่สวยๆแบบนี้มาให้กับพี่ๆได้เช่าหาบูชากันต่อนะมารีวิวให้พี่เห็นเหรียญจริงๆกันเลยนะ โค้ดมีตรงไหนตำหนิมีตรงไหนเหรียญสวยขนาดไหนเนื้ออะไรบ้าง จะได้มาชมกันนะก็ของเราในเพจนะเราก็ ไลฟ์ทุกวันนะไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มนะใครอยากจะเข้าไปดูไลฟ์สดนะฮะต่อ พูดคุยกันนะแลกเปลี่ยนความรู้ยินดีบริการยินดีพูดคุยกับพี่ๆทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ